โอ้ว้าว มีหลุมอยู่ที่ก้นมหาสมุทรด้วย ดูเหมือนมหาสมุทรมีการรั่วไหล แต่ไม่เหมือนการรั่วไหลแบบที่คุณคิด แบบที่มีน้ำไหลออกมา มันเหมือนน้ำพุมากกว่า เพราะน้ำจะไหลเข้าไม่ใช่ออก การรั่วไหลที่ไม่เหมือนใครนี้รู้จักกันในชื่อ โอเอซิสของไพเทีย นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาค้นพบมันโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาสังเกตเห็นฟองน้ำที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ โดยปกติแล้วฟองอากาศในมหาสมุทรบอกเราว่ามันอาจมีปล่องไฮโดรเทอร์มอลซึ่งเป็นจุดรวมของสิ่งดีๆมากมาย ปล่องเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นเหมือนน้ำพุร้อนที่ก้นทะเล แต่แทนที่จะเดือดเป็นฟอง พวกมันปล่อยของเหลวที่ถูกทำให้ร้อนจัดในเปลือกโลกของเรา เมื่อน้ำทะเลซึมเข้าไปในรอยแตกเหล่านี้และไหลเข้าไปในเปลือกโลก มันจะไปสัมผัสกับเนื้อโลกที่ร้อนจัด สิ่งนี้ทำให้น้ำทะเลร้อนด้วยอุณหภูมิที่สูงมาก และเมื่อมันเคลื่อนกลับขึ้นไปบนพื้นผิว มันจะมีก๊าซและแร่ธาตุที่ละลายอยู่ด้วย เมื่อของเหลวร้อนพุ่งออกจากปล่องเหล่านี้ มันจะผสมกับน้ำทะเลที่อยู่รอบๆ และเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว แค่ไม่ไกลจากปล่องนี้ อุณหภูมิก็จะลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ที่กำลังสบายๆ ซึ่งเป็นสภาวะที่สิ่งมีชีวิตบางชนิดชอบมาก และมีตัวประหลาดอาศัยอยู่ที่ใต้ความมืดจริงๆ เช่นปลาโกสฟิช หนอนท่อปลายแดงขนาดยักษ์ และกุ้งชนิดพิเศษที่มีตาอยู่บนหลัง และสัตว์บางชนิด เช่นหนอนท่อและแบคทีเรีย ก็ต้องพึ่งพาสารเคมีและแร่ธาตุที่ปล่อยออกมาจากปล่องนี้ เพื่อให้อยู่รอดได้ในสภาวะที่รุนแรง แต่ในกรณีนี้น้ำที่เดือดปุดๆ ไม่ได้มาจากปล่องไฮโดรเทอร์มอล มันเกิดขึ้นเพราะน้ำพุ และมันน่ากังวลมากเล็กน้อย คุณรู้ไหมว่าน้ำในแอ่งน้ำนี้ต้องอยู่ในที่ของมัน ถ้ามันไหลออกมามากเกินไป อาจมีผลกระทบร้ายแรงตามมา โดยเฉพาะต่อพื้นที่โดยรอบ คุณจะพบรอยรั่วที่ผิดปกตินี้ตามแนวเขตมุดตัวของเปลือกโลกแคสเคเดีย ซึ่งเป็นแนวรอยเลื่อนขนาดใหญ่นอกชายฝั่งแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นสถานที่ที่มีแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่สองแผ่นมาเจอกัน และเลื่อนเข้าหากัน น้ำจากโอเอซิสของไพเทียทำหน้าที่เป็นสารหล่อลื่นระหว่างสองแผ่นนี้ ความผิดปกติแบบนี้จะคล้ายๆกับโต๊ะแอร์ฮอกกี้ เมื่อของเหลวมีความดันสูง ก็เหมือนกับว่าคุณเปิดอากาศไว้ นั่นหมายถึงแรงเสียดทานระหว่างแผ่นเปลือกโลกที่ลดลง ซึ่งทำให้มันเคลื่อนที่ได้ แต่ถ้าแรงดันของของเหลวลดลง แผ่นทั้งสองก็อาจจะล็อกเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เกิดความเครียดสะสม พวกมันไม่ได้รู้สึกเครียดนะ ในบริบทของแผ่นเปลือกโลก ความเครียดคือความกดดันและแรงบางอย่าง ที่ทำให้เกิดความเสียรูปได้ แต่ถ้าความเครียดนี้เริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็ต้องถ่ายเทไปที่ไหนสักที่ ถ้ามากเกินไปก็อาจทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ และมักจะไม่ใช่แผ่นดินไหวขนาดเล็ก ตัวอย่างเช่น การปลดปล่อยความเครียดในเขตมุดตัวของคาสเคเดีย อาจทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้า ริกเตอร์ได้ สำหรับการเปรียบเทียบ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่เราเคยบันทึกไว้ เกิดขึ้นในชิลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และมีขนาด เก้าจุดห้า ริกเตอร์ เกิดความเสียหายมหาศาล เราจึงหวังว่าน้ำจะอยู่ในที่ของมัน และรักษาสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างแผ่นเปลือกโลกไว้ เราสำรวจมหาสมุทรไปได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใต้ทะเลยังมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจรอให้เราค้นพบอีกมากมาย ตัวอย่างเช่น ลองดูหลุมที่นักวิทยาศาสตร์ได้พบโดยบังเอิญพวกนี้ ในส่วนลึกของมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้อซอเรส มันจัดเรียงอย่างเรียบร้อยและห่างกันประมาณ สี่ นิ้ว หรือในบางบริเวณอาจอยู่ห่างกันหลายฟุต มันมีลักษณะคล้ายรอยเจาะที่เกิดจากจักรเย็บผ้า บางคนคิดว่าหลุมเหล่านี้อาจมีต้นกำเนิดทางชีวภาพ เช่นปลาบางตัวอาจสร้างมันขึ้นมาขณะเดินไปตามพื้นทะเล บางคนเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งอาจเกิดจากยางที่มีหนามแหลม แน่นอนหลุมแบบนี้เหมาะมากสำหรับการสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่ถูกกล่าวหาว่าสร้างมันขึ้นมา หรือแม้แต่สัตว์ประหลาดในตำนาน อย่างเช่นสัตว์ประหลาดจากทะเลสาบล็อกเนส หลุมดังกล่าวมีความสมมาตรที่อธิบายได้ยากมาก แต่นักชีววิทยาใต้ทะเลลึกคนหนึ่งมีคำอธิบายที่ดีมาก เขาบอกว่าอาจมีสัตว์ที่ขุดโพรงอยู่ข้างใต้ และในบางครั้งมันก็อาจสร้างปล่องระบายอันเล็กๆ เพื่อให้น้ำสะอาดมีการไหลเวียนเข้าไปในโพรงของมัน ผมหมายถึงว่ามันมีกองตะกอนอยู่รอบๆช่องเปิดของแต่ละหลุม และพวกมันสนับสนุนแนวคิดที่ว่ามีบางอย่างดันดินขึ้นมาจากด้านล่าง แต่ยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่ารูเหล่านี้เชื่อมต่อกันอยู่ใต้ดินจริงๆ และยังมีสิ่งต่างๆมากมายที่ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรและท้องทะเลที่อารยธรรมโบราณทิ้งไว้ให้เรา ตัวอย่างเช่น นักโบราณคดีมีการค้นพบนอกชายฝั่งทางใต้ของโครเอเชีย มันเป็นถนนที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นโคลนทะเลที่มีอายุ เจ็ดพัน ปี พวกเขาพบถนนโบราณบนเกาะโซลีนในยุคหินใหม่ที่จมอยู่ ที่ตั้งของโซลีนเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นในสมัยโบราณ และนักโบราณคดีค้นพบเกาะนี้เมื่อสองปีที่แล้ว เขากำลังศึกษาภาพถ่ายดาวเทียม
กัสในโบลิเวีย เป็นหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดและอันตรายที่สุดในโลก ลองจินตนาการถึงการปั่นจักรยานไปตามเส้นทางหน้าผาที่สูงชันมาก และมองเห็นป่าโบลิเวียอันเขียวชอุ่ม และภูเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกที่อยู่ไกลๆ สวยสุดๆ แต่ทันทีที่คุณรู้ตัวว่ากำลังอยู่บนถนนกว้าง สิบ ฟุต ซึ่งบางช่วงไม่มีผิวถนนด้วย คุณอาจรู้สึกเสียววูบ ด้วยเหตุนี้ ในแต่ละปีมีคนกว่า สองร้อย คนตายจากการปีนภูเขาที่คดเคี้ยวนี้ การไม่มีราวกั้นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวกันเลย ตอนนี้ถ้าคุณชอบเดินมากกว่า ลองดูสะพานฮุสเซนนีที่ปากีสถาน เป็นสะพานแขวนที่อันตรายที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการ แต่มันไม่ได้เป็นสะพานเดียวในประเทศ เป็นสะพานที่ยาวและน่าหวาดเสียวเหนือทะเลสาบโบริส แผ่นไม้บนสะพานหายไปหลายแผ่น และโครงสร้างสะพานก็ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเวลาลมพัด แต่สถานที่นี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ แม้ว่าภาพของสะพานที่เก่าและผุพังอันนี้จะเพิ่มความรู้สึกว่าคุณจะต้องตกลงไปในน้ำ และคุณต้องกรีดร้องอย่างสุดเสียง แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่น้ำใต้สะพานไม่ใช่ทะเลสาบนาตรอนในประเทศแทนซาเนีย หากคุณตกลงในน้ำก็ยังมีโอกาสรอด แต่ถ้าตกลงไปในน้ำของนาตรอน คุณไม่น่ารอด ระดับ พี เอช ของน้ำที่นี่สูงถึง สิบจุดห้า สิ่งที่ตกลงไปจะกลายเป็นซุปน้ำด่าง ไม่น่าแปลกใจเลยที่สถานที่แห่งนี้เงียบสงบมาก แทบไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่เลย ถึงกระนั้น ฝูงนกฟลามิงโก้ก็มาที่ทะเลสาบนาตรอนเพื่อผสมพันธุ์ทุกๆ สองสาม ฤดูกาล และทะเลสาบนี้ก็กลายเป็นสวรรค์สีขาวอมชมพูในช่วงเวลานั้น มองในแง่บวกนะ ซึ่งแอ่งดานาคิวในเอธิโอเปียก็น่ากลัวไม่แพ้กัน แม้จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตา แต่ก็อาจเป็นสถานที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก กองสีเหลือง สีส้ม และสีเขียวทำจากเกลือ กำมะถัน และเหล็ก ทำให้เกิดทิวทัศน์ที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก แต่การผสมผสานระหว่างอุณหภูมิและแร่ธาตุที่เป็นพิษทำให้สถานที่นี้ดูไม่น่าอยู่เลย นักวิจัยไม่พบแม้แต่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในหุบเขาแห่งนี้ จริงๆมันก็เหมือนกับดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่ทั้งสวยงามและรกร้าง ในทางกลับกัน มีเกาะที่มีสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่คุณก็ยังไม่อยากไปอยู่ที่นั่น มันถูกเรียกว่าเกาะงู และชื่อก็บอกชัดแล้ว มันเต็มไปด้วยงู จริงๆแล้วมันมีงูที่มีพิษอยู่หลากหลายสายพันธุ์ ทางการบราซิลห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวไปที่เกาะนี้ แต่ถึงแม้มันจะไม่ได้ปิด แต่ก็มีไม่กี่คนที่กล้าพอที่จะไปสำรวจบนเกาะนี้ ซึ่งการเดินเข้าไปเพียงไม่กี่ก้าวก็อาจทำให้คุณถูกงูพิษกัดได้ ผมบอกได้เลยว่าน้ำพุร้อนฟลายไกเซอร์กลางทะเลทรายเนวาดานั้น ถูกสร้างขึ้นส่วนหนึ่ง เพราะมนุษย์จะใช้ประโยชน์จากมัน สถานที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลทราย จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ผู้คนมาที่นี่เพื่อขุดบ่อน้ำ แต่พวกเขาก็มองเห็นข้อผิดพลาดอย่างรวดเร็ว น้ำที่ไหลออกมาร้อนและไม่เหมาะที่จะดื่ม ห้าสิบ ปีต่อมา มีความพยายามอีกครั้ง แต่สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้น เราไม่เรียนรู้เลยใช่ไหมล่ะ อย่างไรก็ตาม น้ำร้อนไม่เคยหยุดไหลจากใต้ดิน แล้ววันนี้เราก็มีกลุ่มน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ที่มีสีแดง สีส้ม และสีเหลือง ผมว่าเราหยุดพูดถึงสิ่งที่อาจจะกัด เผา หรือบดขยี้คุณ แล้วไปเดินเล่นในป่าอันเงียบสงบกันดีกว่า เราอยู่ในญี่ปุ่น และนี่คือป่าไผ่ซากาโนะ ซึ่งเป็นสวนธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ ที่คุณจะต้องอยากอยู่เงียบๆและมองดูมันและฟังเสียงด้วย เพราะเสียงลมจากต้นไผ่เป็นเสียงแรก ที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นคือ สถานที่ดังกล่าวใช้เวลาขับรถเพียงครึ่งชั่วโมงจากเกียวโต ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่พลุกพล่านที่สุดในประเทศ ตอนนี้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปลึกๆ คุณจะต้องใช้มัน เรากำลังดำลงไปใต้น้ำ นี่คือ The Great Blue Hole ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตั้งชื่อโดย Captain Obvious เป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลก หลุมขนาดยักษ์แห่งนี้ตั้งอยู่นอกชายฝั่งเบลิส เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขนาดใหญ่ และเป็นที่นิยมมากในหมู่นักดำน้ำ จริงๆแล้วมันเป็นระบบถ้ำทั้งหมด และพวกเขาบอกว่ามันจะยิ่งแปลกและสวยงามเมื่อคุณยิ่งดำน้ำลึกลงไป แต่ระวัง ปลาฉลามก็ชอบที่นี่เหมือนกัน มีการพบเห็นฉลามหัวบาตรและฉลามหัวค้อนมากกว่าหนึ่งครั้งในบริเวณนี้ เตรียมผ้าเช็ดตัวและเตรียมทำบาร์บีคิวได้เลย ปล่องก๊าซดาวาซ่ากำลังรออยู่ มันเป็นหลุมขนาดใหญ่ แต่อันนี้อยู่บนบกและลุกไหม้กว่า ห้าสิบ ปีที่แล้ว นักธรณีวิทยาพบจุดนี้ในเติร์กเมเนีย ในเอเชียกลาง และมันค่อนข้างน่าตื่นเต้น มีแหล่งก๊าซมีเทนเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นก๊าซไวไฟที่อยู่ใต้ดิน พวกเขาจุดไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ก๊าซแพร่กระจาย และตั้งแต่นั้นมา หลุมก็ยังคงลุกไหม้ต่อไป มันมีความกว้างมากกว่า สองร้อย ฟุต และลึก หนึ่งร้อย ฟุต และไม่มีใครรู้มันจะหยุดไหม้ตอนไหน ร้อนไปอีกแล้วหรอ มาว่ายน้ำกับแมงกระพรุนกันดีกว่า ทะเลสาบแมงกะพรุนบนเกาะหินแห่งหนึ่งในปาเลา ชื่อของมันได้อธิบายทุกอย่างแล้ว ในปี สองพันห้า มีแมงกะพรุนประมาณ สามสิบ ล้านตัวที่นี่ แม้ปัจจุบันจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสน ตัว แต่จำนวนมันก็เพิ่มขึ้น และนักท่องเที่ยวก็ว่ายน้ำกับพวกมันได้จริงๆ จนกว่าพวกเขาจะโดนมันต่อย โอเค ผมล้อเล่น แมงกะพรุนพวกนี้ไม่มีเหล็กใน
ดูแผนที่นี้สิ นี่ไม่ใช่ Google Map ที่คุณเปิดระหว่างทางไปทำงาน ที่นี่คุณจะได้เห็นสถานที่ลึกลับที่สุดในโลก จากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไปจนถึงพีระมิดแห่งกิซ่า จากเกาะตุ๊กตา สู่เกาะอีสเตอร์ หยิบหมวกนักสำรวจของคุณออกมาแล้วไปกันเลย คุณเดินทางอยู่ในทะเลทรายซาฮารา นั่นอะไรที่เส้นขอบฟ้าน่ะ ดูเหมือนซากอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองเลย ใกล้กับเมืองเทียเรตซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงของแอลจีเรีย ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คุณจะพบอนุสาวรีย์ สิบสาม แห่งที่ปกคลุมไปด้วยความลึกลับ คุณเห็นห้องใต้ดินขนาดใหญ่ และสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ทำจากหิน พวกมันถูกสร้างขึ้นระหว่างศตวรรษที่ สี่ และ เจ็ด ห้องบางห้องเชื่อมต่อกับเขาวงกต การเดินผ่านใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ได้แกะสลักฉากล่าสัตว์และรูปสัตว์ไว้บนผนัง นักวิจัยเชื่อว่าสถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นเป็นที่พำนักแห่งสุดท้ายสำหรับราชวงศ์เบอร์เบอร์ แต่ไม่มีทางพิสูจน์ได้ และเมืองร้างในทะเลทรายก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แล้วเกาะตุ๊กตาล่ะเป็นยังไง ถ้าชื่อนี้ไม่ได้ทำให้คุณขนหัวลุก ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะทำได้แล้ว ขณะเคลื่อนตัวไปตามคลองแอสแท็กโบราณ คุณจะพบเกาะลึกลับแห่งนี้ ตุ๊กตาที่ถูกทิ้งหลายร้อยตัวห้อยลงมาจากต้นไม้ มันมีจำนวนมากจนคุณนับไม่หวาดไม่ไหว ว่ากันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแขวนพวกมันไว้ที่นั่น เขาตัดสินใจว่าตัวเดียวไม่พอ เขาจึงใช้เวลาทั้งชีวิตแขวนตุ๊กตาไว้บนต้นไม้ หลอนสุดๆ เมื่อพูดถึงเรื่องน่าขนลุก ในดินแดนทะเลทรายของเม็กซิโก มีจุดที่เรียกว่าดินแดนแห่งความเงียบ มาปิมี่ ผู้คนบอกว่าสัญญาณวิทยุหรือสัญญาณอื่นๆ ส่งมาถึงที่นี่ไม่ได้ ผมไม่อยากหลงทางที่นั่นแน่ ในตอนเหนือสุดของแคนาดา มีทะเลสาบอันจิคู ที่นี่ไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิต มีหิมะและน้ำแข็งปกคลุมเป็นเวลาครึ่งปี ที่นี่เคยเป็นบ้านของชาวเอสกิโม แต่มีบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นกับทั้งหมู่บ้านนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความลึกลับนี้ยังไม่ถูกคลี่คลาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โจลาเบลกำลังเดินผ่านหมู่บ้านที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้าง เขาสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างแปลกๆ ไม่มีเสียงหรือสัญญาณของกิจกรรมของมนุษย์เลย เขาเปิดประตูทีละบาน แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน ชาวเมืองทั้งหมู่บ้านหายไป พวกเขาทิ้งหมาลากเลื่อนไว้เจ็ดตัว ซึ่งยังคงถูกผูกติดอยู่กับเสา ยังไม่มีใครอธิบายการหายตัวไปของชาวบ้านได้ หนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก คือพีระมิดแห่งกิซ่ามหาพีระมิดแห่งกิซ่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักแห่งสุดท้ายของฟาโรห์คูฟู เมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน ยังคงไม่มีคำอธิบายว่าชาวอียิปต์สร้างพีระมิดได้ยังไง โดยปราศจากเทคโนโลยีที่เรามีในปัจจุบัน ที่น่าสนใจคือพีระมิดอยู่ในแนวเดียวกับกลุ่มดาวเข็มขัดนายพราน และหันไปทางทิศเหนือ อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนเป็นที่รู้จักในด้านความงาม แต่ยังรวมถึงอุบัติเหตุที่แปลกประหลาดบางอย่างด้วย ตัวอย่างเช่น ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบเก้า มีผู้มาเยี่ยมชมอุทยานหลายร้อยคนล้มป่วย เริ่มด้วยพนักงาน หก คน แต่การแพร่กระจายก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไปยังเจ้าหน้าที่และแขกของโรงแรมต่างๆ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คนไม่ได้กินอาหารแบบเดียวกัน พวกเขาไม่ได้ดื่มน้ำจากแหล่งน้ำเดียวกัน หรือพักที่โรงแรมเดียวกัน อย่าลืมสังเกตสิ่งแปลกๆล่ะ ถ้าคุณไปที่นี่ แม่น้ำนิดในนอร์ทยอร์กเชียร์ได้รับการกล่าวขานว่าจะทำให้สิ่งต่างๆกลายเป็นหิน ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกมาชมปรากฏการณ์นี้ด้วยตาตนเอง นักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่นเดินทางไปที่นั่น เพื่อทิ้งสิ่งของต่างๆลงในบ่อน้ำ จักรยานที่ถูกทิ้งในบ่อน้ำกลายเป็นหินในอีกไม่กี่วันต่อมา ตุ๊กตาหมีตัวเก่ากลายเป็นก้อนหิน หลายคนเชื่อว่าใครก็ตามที่ก้าวลงไปในน้ำนี้ จะมีชะตากรรมที่คล้ายคลึงกัน แต่ตามที่นักวิทยาศาสตร์บอก นี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ น้ำในท้องถิ่นอุดมไปด้วยแร่ธาตุและเคลือบบนวัตถุ เปลือกแข็งนี้ทำให้พวกมันดูเหมือนทำจากหิน หินจะเลื่อนไปตามพื้นเองได้ยังไง ที่ Racetrack Playa ก้นทะเลสาบแห้งที่อุทยานแห่งชาติเดธแวลลีย์ในแคลิฟอร์เนีย หินทำอย่างนั้นล่ะ หินที่เคลื่อนที่เหล่านี้เรียกว่าหินแล่น มันถูกพบเห็นมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ชาวบ้านเชื่อว่าลมแรงพัดพวกมัน บางทฤษฎีก็ว่ามันเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็ก ในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยพบว่าก้อนหินถูกผลักโดยแผ่นน้ำแข็งที่ละลายและถูกผลักด้วยแรงลม เยี่ยมมาก วิทยาศาสตร์ สามเหลี่ยมเบลมิวดาเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก นั่นเป็นจุดที่ว่ากันว่ามีเรือกว่า ห้าสิบ ลำ และเครื่องบินกว่า ยี่สิบ ลำสูญหายไป ทีมกู้ภัยหายสาบสูญ มันตั้งอยู่นอกชายฝั่งฟลอริดา กลางมหาสมุทรแอตแลนติก การหายตัวไปโดยไม่รู้สาเหตุเกิดขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุที่เรือและเครื่องบินจู่ๆก็หายไปในภูมิภาคนี้ บางคนอ้างว่าบริเวณนี้มีหมอกหนามาก ซึ่งทำให้การนำทางลำบาก อีกทฤษฎีหนึ่งระบุว่าก๊าซมีเทนที่ลอยขึ้นสู่พื้นผิวมหาสมุทรอาจเป็นคำตอบของปริศนานี้ได้ แต่ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่มีการพิสูจน์ ในประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาของปากีสถาน คุณจะพบกับเมืองโมเฮนโจดาโรที่สาบสูญ แหล่งโบราณคดีโบราณแห่งนี้มีอายุย้อนไปถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ที่นี่เราจะเห็นตารางถนนที่วางแผนไว้อย่างดี และดูระบบระบายน้ำที่ซับซ้อนนี่สิ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ สิ่งเดียวที่นักวิทยาศาสตร์เกือบจะแน่ใจก็คือ ดูเหมือนว่าบางสิ่งได้จบชีวิตของพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียว ความลึกลับของเกาะอีสเตอร์ได้รับการคลี่คลายแล้วหรือยัง คุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับรูปปั้นเสาหินอันน่าทึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเกาะโพลินีเซียนแห่งนี้ รูปปั้นที่เรียกว่าโมอาย มันมีน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ ตัน พวกมันถูกสร้างขึ้นโดยชาวราปานุย เรื่องที่พวกเขาขนส่งรูปปั้นนั่นได้ยังไง ยังคงไม่มีคำอธิบาย นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อให้ดินบนเกาะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น และสิ่งที่เจ๋งที่สุด จากการวิเคราะห์พบว่าบริเวณที่ประติมากรรมโมอายมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า ป่าโค้งงอในโปแลนด์นั้นแปลกประหลาดมาก ต้นสนรูปร่างแปลกตาราวกับสิ่งที่ออกมาจากหนังไซไฟ ป่าแห่งนี้มีต้นสนประมาณ สี่ร้อย ต้น ที่ปลูกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ พวกมันทั้งหมดโค้งงอไปทางเหนือก่อน แล้วจึงเติบโตตั้งตรงต่อไป ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น ป่าโดยรอบเต็มไปด้วยต้นสนตรงสมบูรณ์ มีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาอาศัยอยู่ที่ด้านล่างของทะเลสาบล็อกเนสในสกอตแลนด์หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นตำนานหรือความจริง มันก็น่ากลัวอย่างแน่นอน สัตว์ประหลาดในตำนานแห่งทะเลสาบล็อกเนส ปรากฏขึ้นประมาณช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่นั้นมาผู้คนต่างก็อ้างว่าเคยเห็นมังกร สัตว์ประหลาดยุคก่อนประวัติศาสตร์ และงูทะเลในทะเลสาบ เราจะได้รู้ความจริงหรือเปล่า ลุ่มน้ำวอร์ตันนอกชาย